สวัสดีครับ ถ้าคุณหารถสีส้มอยู่ คันนี้เลยขายดีสุดๆในปีนี้ Everest สีส้ม หนึ่งเดียว ที่ขาย ยอดถล่มทลาย แซงคู่แข่งทุกคู่ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน คันนี้มีแพ็คบวกอีก หกหมื่น ค่าสีอีก หมื่นสองพัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า รถคันนี้หล่อขนาดไหนนะครับ เป็นตัว Everest เจ้า Everest หนึ่งสี่แปดสี่ ตัวสปอร์ตนะ ที่หล่อลงตัวแบบสีพิเศษนะครับ เรียกว่าโซดาโอเรนจ์นั่นเอง หล่อเหลือเกินนะครับ ที่คนตามหานะครับ คันนี้แต่งเรียกว่าลงตัวมากๆเลยนะครับ กับชุดแต่ง Victor นะครับ พร้อมกระจังหน้า Raptor แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันดีกว่า กระจังหน้า Raptor นะครับ มากับไฟสามดวงที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ คุมโทนสีดำพร้อมคิ้วไฟหน้า ลงตัวมากๆนะครับ ลงตัวกับสีตัดมากๆเลยกับสีส้มนะครับ แล้วก็เพิ่มคำว่า Everest ตรงฝากระโปรงที่ซึ่งติดมาจากโรงงานที่หล่ออยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ ไปวิ่งไปไหนเนี่ยก็เรียกว่าโดดเด่นเป็นสง่ามากๆนะครับ ไฟหน้าข้างหน้าเป็น แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมตัวไฟความปลอดภัย C-Cam นะครับ เวลาขับเวลากลางวันลดความ อัตราการชนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ขับขี่ได้ดีมากๆเลย คันนี้มากับขุมพลังเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ กับเกียร์ หก สปีด นะครับ ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวการขับขี่ ลงตัวนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์หน้าทั้ง สี่ จุด แล้วก็ไฟสปอตไลท์นะครับ มาดูด้านข้างดีกว่า ด้านข้างคันนี้แต่งซุ้มล้อนะครับ ชุดแต่ง Victor นะครับ เป็นรูปเฟืองแบบนี้สีดำด้านนะครับ ลงตัวกับล้อรถมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวล้อรถนะมากับล้อเลนโซ่ที่เป็นยาง อาร์ ที ของโตโยนะครับ ก็สวยงามมากเลยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ มากับล้อ ยี่สิบ นิ้วเลนโซ่ออฟศูนย์นะ ยางก็ดอกสวยมากๆนะครับ โช้คหน้าเป็น monotube นะครับ ด้านข้างมาดูดีกว่าบันไดด้านข้างเป็นบันไดไฟเบอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็ สวยงามรับน้ำหนักตัวรถนะครับ เวลาเราไปลุยออฟโรดนะฮะ ด้านข้างก็เป็นเบ้ามือจับนะครับ ที่ลงตัวกับสีตัวรถ แล้วก็คันนี้ยังเป็นทีมดำส้มนะครับ ก็คือจะเป็นมาจากโรงงานอยู่แล้วมือจับนะ สวยงามระบบ กระจกก็เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่มากมาย ไม่ว่า cruise control Adaptive Stop and Go แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ยังมีตัว blind spot ที่แจ้งผ่านกระจกมาด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวก็ยังมีอยู่ที่กระจก โอเค มาดูซุ้มล้อด้านหลังฮะ ซุ้มล้อด้านหลังก็เป็นขนาด หก นิ้วเหมือนกัน เป็นของชุด Victor นะครับ ล้อทางด้านหลังเป็นแม็กเลนโซ่นะครับ พร้อมตัว ยางโทโยไทขนาดเท่ากัน ยี่สิบ นะครับ เป็นยาง อาร์ ที นะครับ มาดูด้านหลังดีกว่า ด้านหลังจะเป็นตัว ปลายท่อแบบนี้ครับ ชุดแต่งของ Victor นะครับ แล้วก็ตัวรถ เป็นท่อแบบหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับ มี diffuser ด้านหลังนะตัดสีกับตัวรถมากๆเลย ไฟทับทิมคู่ล่างก็สวยงามเลยทีเดียว มีเซ็นเซอร์ให้ถึง สี่ จุดนะครับ ระบบช่วยถอยจอดอตัว อุปสรรคนะครับที่ต่ำกว่า กระจกที่มองเห็นนะครับ ด้านบนเป็นกระไฟ แอล อี ดี นะครับ full system หล่อแบบนี้เลยนะครับสำหรับเอเวอเรสต์ตัวสีส้มนะครับ แล้วก็ มีกล้องถอยหลังให้แล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมกล้องเชื่อมต่อกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะที่มอง top view ด้านบนเป็นสปอยเลอร์ที่มากับชุดตัววิกเตอร์นะครับ หล่อมากๆนะครับ ตัดสีดำกับตัวรถเลยทีเดียวนะครับ สีส้มเนาะด้านหลังก็ สวยงามประมาณนี้นะครับผม โอเค เราดูรอบๆคันนะครับ หล่อลงตัวขนาดนี้นะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวดูภายในนิดนึงครับผม ภายในเป็นคอนโซลสีดำทั้งหมดนะครับ เบาะพิมพ์สปอร์ตที่เบาะแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ เป็นไฟฟ้าคู่หน้า แล้วก็พวงมาลัยมัน multifunction ใช้งาน cruise control แบบ adaptive ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็เมนูหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วด้านบนนะครับ ระบบสตาร์ทเป็นระบบสตาร์ท push start แล้วนะครับ ช่องแอร์เป็นทันสมัยระบบแอร์แยกโซนนะครับ เครื่องเสียงตรงกลาง สิบสอง นิ้วที่อัปเกรดจากบวกแพ็คขึ้นมานะครับ แล้วก็ระบบ cruise control แบบ adaptive มากมายเลยที่เพิ่มมานะครับ แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบองศาแสดงที่หน้าจอนะครับแอร์แยกโซนซ้ายขวา เกียร์ออโต้อัตโนมัตินะครับ เบรกมือไฟฟ้าก็มีให้ครบแล้วนะฮะ การใช้งานก็ได้ดีมากๆเลย โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับคันนี้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจสปอร์ตตัว ตัวเอเวอเรสต์นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวไทเทเนียม หรือตัวเทรนหรือตัว Wildtrak ก็มีให้เลือกมากมายนะครับ สามารถจองเข้ามาในเพจได้นะครับ อีพระนครและ สามารถติดต่อมาในเพจนะฮะหรือว่าเบอร์โทรที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า หก เก้า เก้า ห้า สอง นะครับ ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับไฟแนนซ์ทั่วประเทศแล้วก็การตกแต่งแบบนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ